กราบสบายดี FC หมดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่า มื้อนี้เอื้อยทิพย์กับสาวตายสาวบัวคำก็มาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
เอื้อยทิพย์แน่
เอื้อยทิพย์แน่เนาะ แล้วก็ตอนนี้สาว Daen ก็สิมาเกี่ยวนำพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลือไฮ่สุดท้ายแล้ว ทั้งเกี่ยวทั้งตัดเนาะบัดนี้ เด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกัน ทั้งเกี่ยวทั้งตัด
สาวตายแน่เนาะ
เกี่ยวหญ้า
สาวตายมาเกี่ยวหญ้าซอยสาว Daen เนาะ อยู่กลางนา
ถ่ายแล้ว ทั้งเกี่ยวทั้งตัด เกี่ยวซอยเนาะ
อ้ายสาว Daen ก็ตัดอยู่แจ้นเนาะ เห็นเนาะ เห็นเนาะ ไปก็บ่
ถ่ายแล้ว ตัวนั้นก็มีแต่คน แล้วก็หาตัวนี้คนอันนี้แล้วก็ถ่ายอีกเนาะ แล้วก็หาเกี่ยวข้าวงานเนาะ
ทีมงานมาเกี่ยวข้าวซอยสาว Daen มื้อนี้ แดดกะบด
มืดฝน
เกี่ยวม่วนอยู่นะ ให้นี่มัน อันนั้นมันบ่มีหญ้า ตอนนี้อันอ้ายก็คุมให้น้องตัดเนาะ น้องเพิ่นเมื่อย
จะลองตัดดู อยากตัด
อย่าตัดขาบ่ อีหยัง สาวบัวคำตื่นนี่ฮะ
ตื่นบง เด็กน้อยเป่าปี่พี่น้อง
ผู้เฒ่าเป่าปี่เนาะ ทั้งตัดทั้งเกี่ยวเนาะพี่น้อง มันก็เริ่มแดดแล้ว ประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วเนาะ สิเข้า 11 แล้ว ตัด ตัดโลด เกี่ยวตัดเนาะ ย่านฝนตก เริ่มแดดแล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวให้มันแล้ว ตอนแรกก็สิมัดเนาะพี่น้อง
อยู่ในหมวกกัน
ม่วนบ่สไตล์ ม่วนชาวบ่ข้ามก็ม่วนแล้ววะ แล้วได้มาเกี่ยวหญ้า <laughs> ตัดเจ๊แอวแม่ คนเศร้าตัดเลยเนาะพี่น้องก็เลยเจ้าบ่ข้ามก็เศร้าตายเกี่ยวต่ออีก คอยเกี่ยวเด้อบ่ข้ามมันเกาะมือได้
เอาให้นี่ค่อยกว่าแต่ละให้
แมงมัน แมงมันพี่น้องแมงมันกินละมันโหลดบ่ได้อยากใส่น้ำมัน
หัวเลย
นี่อ่ะบ่เห็น เบ็ดเบ็ด มวนอยู่ข่าวหน้าให้นี่มันบ่มีหญ้า แล้วเลยเนาะพี่น้อง ยังแต่ข่าวอันก้าง ยังอีกรอบซอง แดดอะไร เรียบร้อย
ตอนนี้ก็แล้วเลย
เดี๋ยวเขากินเลยเนาะพี่น้อง ลุยลุยสบายดีพี่น้อง
สบายดี เดี๋ยวเขาแล้วจึงสบายดี ยินให้แน่
ตอนนั้นข่าวแห้งมันแดด
กินเลย คันสไตล์กับเอยทิพย์ซาบ่คำมาสอนบ่แล้วซ้ำคือแต่หึง
ทำไมเพิ่นมาซ้อมือแล้วหมด
โอ้ไปอยู่น้ำเอื่อยบ่นะฮะ หน้าตาคือกันอันนี้เนาะ
ดีมก็ไว้ทิบอยู่พุ่นเนาะ
ว่าหน้าตาคือกัน คืนนี้กินข้าวเปียกไปทีละมือ
นะพี่น้องตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วขาวสุกยังแต่ขาวยังดี ยังแต่ขาวเขียวเนาะ
เขาเขียว
ยังแต่ขาวเขียวนี่
เขียวยัง
ขาวตัวนี้ก็มีแต่หญ้าเนาะ
มึงมีหมา
มันมีหมากไอ้ดิม
มันก็มีหมามันบ่มีเขา
มีหมากมันบ่มีขาวมันยังบ่ตึง ขาวยังบ่สุกเนาะอีกประมาณจัก 2-3 ทีก็ได้เกี่ยวแหละ กะว่าเนาะพี่น้อง ตอนแรกก็มีแต่คนแล้วก็เอาขาวล้านเนาะพี่น้อง ประมาณมื้ออื่นตอนแรกได้ผ่านเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เฮากะ มาค้นข้าวคือเก่าเนาะตอนแรกเกี่ยวข้าวแล้วเนาะมีแต่เฮาค้นข้าวมาล้านดิมื้อเช้านี่ก็น่าสิได้ค้นบ่ได้ค้นตอนเช้าก็สิค้นตอนแรกเนาะพี่น้องแล้วก็เกี่ยวผ่านแล้วก็ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องข้าวที่มันสุกยังขาเกี่ยวข้าวก้างอยู่นะพี่น้องช่วงนี้พี่น้องสิเห็นแต่แสดงอัพคลิปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าแสดงบ่มีเวลาไปถ่ายคลิป อื่นเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องกะ สิถ่ายแต่ คลิปเกี่ยวข้าวลงเนาะพี่น้อง โดนทับอยู่พุ่น โอ้ อันนี้ดีเนาะพี่น้อง ตัวหายนะมันยังบ่ได้เกี่ยวใช่ไหมพี่น้องเพราะมันบ่มีข่าว มีกะเกี่ยวเขาบ่ได้พอนึงจ้ะพี่น้องก็เลยป้าให้งัวกิน บ่เที่ยวก็สิกล้อง นี่ โคตรให้มันมืดหายหน่อยนี่ละกะ เอาไปนะพี่น้อง รถอยู่ล่างกับ dream แสดงสิเป็นคนขับรถไทยนะพี่น้อง เนาะพี่น้อง แสดงนะครับมาได้ครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายจนนั่งอยู่ล่างบ่มีมือกล่องเนาะ แล้วก็ตอนนี้รถก็สิ อวยรถเขามุงลาดเนาะพี่น้อง dream คนในจักรถเลย
คนเนี่ย ได้รถนึง
ในรถหนึ่งนี่เนาะพี่น้อง
แป้งได้ได้
จะลังได้
หัก
รถที่สอง
ได้แล้ว
รถที่สองเลยเนาะพี่น้องแสดงมานี่ รถจะบริงานเนาะ เอาไปเนาะ รถบริงาน มื้อนี้คือสิบ่ค่ำเนาะ
บ่ค่ำ
คนเขาได้สามพี่น้อง
กำลัง 4 โมงอ่ะเนี่ย
4 โมง 5 โมงเนาะจะได้คนเนาะ
แดดบด
แสดงกับอันนะขับได้แต่คงเป็นทางพี่น้องเขาที่แสดงเขาบ่ได้ พอแสดงยาน
หลังจากที่ขนข้าวลงแล้วเนาะพี่น้อง กะงูรถออกมาแต่สวน แล้วกะโดนให้สะ Daen ขับเนาะพี่น้อง สะ Daen กะขับเนาะ เพราะว่าสะ Daen กะกำลังเฮียนขับเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ขับรถไถไปกลางนา ไปขนข้าวต่อเนาะพี่น้อง
ໂຢ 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 ໂຢ. ໂອ້ ສາວແດງນີ້ແຮງຂະໜາດ. ດອນເປັນຜູ້ບອກເນາະ. ຂັບໄປເລື້ອຍໆ ຝົນໄປນຳເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານຝົນຕົກ. ປ້າເພິ່ນກໍມັດຖ້າເນາະ. ຂັບໄປຄືບໍ່ໄປຮອດບ່ອນອັນນັ້ນເລີຍໂລດ. ກີບແລ້ວນ້ອງ dream. <laughs> ທາງລ່າງຈະຢາກຕົກໂລດ. ເດີພີ່ນ້ອງ ມາຂຶ້ນລົດນຳສາວແດນ ມາຂົນເຂົ້າ ຂອງວັນອາທິດນະພີ່ນ້ອງ. ຂົນຊ່ອຍກັນ ຂອນເຂົ້າກະຂອນບັກໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ ຂອນເຂົ້າ ຫົວຂ້ອຍກົ້ນ ກົ້ນຂ້ອຍຫົວຢູ່ເນາະ ຂາດຫົວຂາດໃຫຍ່ ຄືບໍ່ຂົນຕົວນີ້ມັນແລ້ວເນາະ. ມ່ວນບໍ່? ອໍ ໂທ້ ເມື່ອທາງລ່າງຕົກຜູ້ບໍ່ຈັກ ເກືອບ
ພໍແລ້ວ.
ໄປເລັ່ງຕໍ່ ປ້າ ຄູນຂຶ້ນ ຄູນຂຶ້ນ ມັນບໍ່ເຫ່ຍບໍ່? ເອີ ໃຫ້ອັນ ເອີ ອີງນັ້ນແຫຼະ ເອົາຄືນແພ້ອັນນະ. ຈອດຢູ່ນີ້ລະ ເປັນສະເດັດໄປເນາະ ເນາະ.
ນີ້ສາວແດນຂັບລົດໄຖນະພີ່ນ້ອງ.
ดึงขนาดนี้ดิ เออ เบิ่งนั่นแล้ว เออ กำอีก ปามันขึ้นมาเลย
วันนี้กะสิคนลงคือเก่าเนาะพี่น้อง สิให้ Dream คน โยนทอด เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คนข้าวแล้วเนาะ มันมืดแล้ว แล้วก็สาว Daen ก็สิได้ปิดคลิปเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาว Daen เมืองชนนี่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย